ฮัลโหลครับลูกค้าครับฮัลโหลครับก็ลูกค้า สั่งแมคโคร สามสองศูนย์ และสามสามหก สองคัน เวอร์ ลูกค้าจะรวยไปไหนครับเนี่ย ผมเตรียมมาแล้วครับลูกค้าครับอ่าตอนนี้รถพร้อมส่งมอบแล้วครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะเอาไปส่งให้ลูกค้าณบัดนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นไงท่านผู้ชม เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าณบัดนาวเลยครับท่านผู้ชมครับไปอันนี้ยกไปสามารถยกได้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ทำการส่งให้ลูกค้าเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เรามีรถละเหลือหางกับหัว อืมสองคันเนี่ยมัน มันใช้โรเบตตัวนี้ไม่น่าได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นเออโรเบตตัวนี้มันก็น่าจะ น่าจะยาวเกินไป นะท่านผู้ชมโรเบตที่แปลกที่สุดในโลกแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไม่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 ในโลกหรอก ที่แปลกที่สุดที่เห็นมา เดี๋ยววันนี้จะใช้โรเบตเป็นโรเบตยาวแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมันยาวมากๆสังเกตได้เลยว่ามันยาว ยาวมาก ซึ่งถ้ายาวเกินไปเราก็ไม่จะไม่สามารถที่จะออกจากประตูนรกตรงนี้ได้นะครับผม ซึ่งผมวัดเลยเลยว่าสองคันนี้มันใช้ค่อนข้างที่จะ ยาวตัวนี้ก็ประมาณสามเมตรตัวนี้ก็ประมาณสอง สองเมตร กว่าๆเกือบสามรวมกันเป็นเกือบหกนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้โรเบตที่มัน เออยาวๆหน่อยนะครับนะก็ หาเถอะอ่ามันต้องเบียร์เนาะ <laughs> เออมันต้องเบียร์แล้วเนาะเออท่านผู้ชมเนาะ ข้างหน้านี่ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้มั้ง ก็เอาไว้ขึ้นโรเบต นี่คืออะไรครับเนี่ยเออขาตั้งนะท่านผู้ชมนะ ขาต้องขาตั้ง โอ้มีแผ่นไม้ด้วย เราจะเอาแผ่นไม้มาดีไหม ผมว่าเอามาก็ดีเหมือนกันนะ ก็ดีเหมือนกัน นะจะได้มีพื้นที่เกาะให้ดีนะครับผม ผมพูดอะไรของผมเนี่ยเออ โอเค ก็เอามาเลยแล้วกันนะ ก็ถ้าตรงนี้มันเงียบไปหรือว่าเสียงมันเปลี่ยนไปก็แสดงว่าติดลิขสิทธิ์นะครับผม เพราะว่าเพลงนี้รู้สึกว่าจะติดบ่อยซะเหลือเกินนะครับผม รู้สึกว่า คือมันลงลงปุ๊บมันมันไม่ติดเลยนะมันต้องแบบ คือมันจะติดย้อนหลังประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะเออนะครับผม มันค่อนข้างที่จะ บ้าบอคอหอยพอกมากเลยโอ้มียางอะไหล่ด้วยนะครับผม แค่โอ้แต่งเยอะจังวันนี้ส่งแคลสแน่นอนครับว่าต้องเป็น อ่าหัวอ่าหางสีแบบ เอ้ยมีสีฟ้าสีน้ำเงินปะว้าว สุดซ่า สุดจ้า เวอร์จ้า แค่แค่ข้างล่าง เออเอาสีดำนะเนาะถูกแล้วหรือว่าเหลืองดีวะโอ้ยเชี่ยเหลืองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ที่ชม โอ้มันแต่งได้เยอะนะผมพอละ ก็เราก็ได้หางโรเบิร์ตยาวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเหลือเฟือด้วยซ้ำนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ ต่อไปก็จะเป็นหัวแล้วกันนะผมเราจะใช้เป็นหัวตัว ไหนดีหรอ หัวลากตัวไหนหรอ คุณปู่เหรอ หรือจะเอาตัวหัวลากใหม่ตัวนี้เออขอ เออน่าสนใจดีนะแล้วหัวลากไอ้ไอ้นั่นผมอยู่ไหนวะนะ ไม่ใช่ดิหัวลากไอ้ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวหาแป๊บอ่าเป็นหัวลากตัวนี้นะครับผมก็ ผมว่าตัวนี้มันแรงมากๆอยู่แล้วนะครับนี่ก็เออเดี๋ยวลุยกันเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไปส่งลูกค้าเนี่ยเราต้องใช้หัวลากที่มันหรูหรานะครับ หมาเห่า หรูหราหมาเห่า คือเราต้องเอารถไปขึ้นข้างนอกนะท่านผู้ชม โอ้โหแม่งขึ้นยากจริงว่ะเลี้ยวยากไม่ใช่ขึ้นยากเลี้ยวยาก เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถหลบก่อนแล้วกันนะ สำหรับ แคททั้งสองคัน เป็นไงคือไอตัวนี้แม่งดีมากเลยอ่ะขุดทุกที่ได้ด้วย ขุดทุกที่ได้ด้วยจะแช่จัด ตอนแรกเราลงมันขุดทุกที่ไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าผมไปหามาจากไหนมันขุดได้เฉยเลย มันแล้วแต่เวอร์ชันนะครับ เอาลูกค้าสั่งสองคันไปเลยครับทุกผู้ชมครับตอนนี้คือ เวลิกูดไปเลยนะผมชอบมากเลยลูกค้าคนนี้ เออคือเราไม่สามารถเลี้ยวตรงนี้ได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเราต้องตรงไปครับผม ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย ไปก่อนไปก่อน ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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  โอ้ชน มันชนว่ะท่านผู้ชมมันชนว่ะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะเนี่ย เย้ เออออกมาออกมาออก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  โอเค โอเคผม โอเคผมชอบที่นี่ โอเคผมชอบ ผมชอบเลยครับผมชอบที่นี่ จากนั้นเราก็จะ มันเอาลงไงอ่ะ อ๋อเอาใช้เมาส์คลิกก่อนนะครับผม ไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถขุดมาขึ้นแล้วก็จะไปส่งลูกค้ากันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ส่งลูกค้านะครับผมลูกค้าคือพระเจ้านะครับผม ลูกค้า ลูกค้าสวัสดีครับลูกค้า สวัสดีนะนี่ ลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้านะครับผมคือผมจะต้องเอาพี่ใหญ่ขึ้นไปก่อนนะครับ ไปเอาพี่ใหญ่ขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอา น้องตามไปแล้วกันนะครับนี่ รอแป๊บครับลูกค้าครับ ท่านลูกค้าที่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรผู้มีพระคุณ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับผม รถกำลังจะไปส่งลูกค้าครับผมลูกค้ารอแป๊บนะครับ สามสามหกสามสิบหกตันหนึ่งคันนะครับอุ้ยสายไฟ สามสิบหกตันหนึ่งคันนะครับผมแล้วก็จะเป็น สามสองศูนย์อีกหนึ่งคันนะครับรวมเป็นสองคันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าท่านนี้สุดจัดจริงๆว่ะ สุดสัดจริงๆ ตื้อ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  ไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะอุ้ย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  อุ้ย เดี๋ยวค่อนข้างที่จะยากนะครับ ทำไมมันเดินเร็วจังวะเนี่ย <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย เออใจเย็นดิพี่ ปึ๊บอ่า หมุนครับหมุนอ่าโอเค อุ้ยทำไมมุมมองมันมาอย่างนี้วะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะส่งแค่สามสองศูนย์ Next Gen และสามสามหก Next Gen นะครับไปที่เอ่อลูกค้านะครับทุกท่านครับนี่เป็นไงโอ้โห โอเคตอนนี้รถพร้อมแล้วนะครับผม เออผมคิดว่าน่าจะผมน่าจะ เบาๆหน่อยนะ เอาละเอาละครับผมขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับรอแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้า รถกำลังขึ้นครับ อู้ดูดูเวลาเราเหยียบไม้มันกระเพื่อมด้วยนะ ดูมันยุบด้วยนะท่านผู้ชม โอ้โว้โว้โว้ โอ้อันนี้แผ่นไม้ขยายนะครับโอ้แต่ว่าเสียงแตกมากเลย เสียงแบบ อือโอเคครับวางลงครับผม เย็ดเช่อันนี้วางบนไอ้นี่เลยว่ะ เอาละเราขึ้นได้แล้วหนึ่งคันโอ้โหแม่ง พื้นที่เหลือเฟือเลยอ่ะโอ้เราแถมบุกกี้ไปสักอันไหมท่านผู้ชม แถมบุกกี้ไปสักอันไหม คันนี้ยี่สิบสองนะครับคันนั้นสามสิบหกตันนะครับผมตันนะเป็นตันนะครับหน่วยเป็นตันนะครับผม โอ้พื้นที่เหลือเฟือเลยพี่เอ้ย เหลือเฟือเลยนะครับ รู้ว่าพื้นที่แบบเหลือเยอะมากๆอ่ะเหลือแบบ เรียกได้ว่าแบบ โอ้โหดูดูพี่ เออเขาเรียกว่า น้องหล่อนะครับเวลาดูชุดขับเลยแม่แบบเป็นชุดแบบชุดชุดแบบ ชุดแบบชุดทำงานอ่ะท่านผู้ชมนะ น้องหล่อเราอ่ะเออนี่เนี่ยมันต้องแต่งตัวอย่างนี้นะครับผมถึงจะเป็นแบบ ชุดทำงานนะครับ โอ้โหดูดิท่านผู้ชม คือแบบ อันนี้คือดึงอาร์มสุดแล้วนะครับ โอ้โห คือนี่คือหางหางโรเบตยาวเลยอ่ะ โอ้โหอ่ะ เอาแล้วทำไมมันเอียงมาอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหโรเบตยาวเลยว่ะท่านผู้ชมมา โรเบตยาวเดี๋ยวล็อกก่อนล็อกก่อนล็อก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 โอเค ล็อกแค่นี้ก็ไม่ตกแล้วนะครับท่านผู้ชม แหม โอ้โหยอมใจลูกค้าจริงอะแม่งสองคันเลยอะ โอ้เล่นแบบ คือเล่นแบบ คือเขาเอาไปเขาน่าจะเป็นโรงงานแบบงานหลวงนะครับท่านผู้ชม นะส่งงานหลวงนะครับ นะแต่ตอนนี้ผมเออเขาบอกให้ไปส่งที่บ้านก่อนนะครับท่านผู้ชม คือน่าจะเอาไปลุยงานหลวงว่ะโหเราลุยงานหลวงเลย มันคุ้มหรือเปล่าวะเอาล่อสองคันอย่างเงี้ย โหดเกินเนาะ คือสามสิบหกตันหนึ่งคันนะครับแล้วก็เอ่อยี่สิบสองตันนะครับสามสองศูนย์อีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปส่งเลยแล้วกันนะ บ้านลูกค้าอยู่ฝั่ง คันไหนยังไม่ดับเครื่องวะมึงไม่ทำไมไม่ดับเครื่องวะเนี่ย อันนี้ล็อกเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ล็อกเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับนะของแถม <laughs> ของแถมยังยังไม่มีนะครับ ของแถมยังไม่มีโอเคเดี๋ยวเอาหางขึ้นก่อน เจอ อุ้ยเชี่ยโดนอุ้ยโดนโดนโดนท่านผู้ชมโดน เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปมันโดนโดนโดน ขยับถอยไปอีกได้นะครับโอ้โหพื้นที่ยังเยอะ มาเบียดอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ดูอะพื้นที่ยังตั้งเยอะ เออพื้นที่ยังเยอะเลยเนาะ ไปท่านผู้ชม อุ้ยลุดลุดอุ้ย ออกโอ้ยออกมามันก็โดนเลยอะออกมาใส่ต้นไม้เลยอะ ออกออกมาปุ๊บมันชนต้นไม้เลยอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงเบรกดิ อุ้ยเบรกอุ้ย รถหนักจัดเลยว่ะท่านผู้ชมเบรกเบรกไม่ค่อยอยู่เลยอะ รถรถหนักจัดเลยเนี่ยโอ้โหเบรกไม่ค่อยอยู่เลยเนี่ยโอ้โหดูเดี๋ยวให้ดูรถอีกหนึ่งครั้งเอ้ยไม่ปิดประตู เออดูรถอีกหนึ่งครั้งครับผม สองคันเลยครับทุกคนครับ ส่งลูกค้าครับผมนะสองคันเลยแล้วกันนะครับผมรู้สึกรู้สึกว่าตอนนั้นส่งสามสิบหกตันนี่คนดูจะชอบนะครับอ่าสามสิบหกตันสองคันนะ โอ้โหอันนี้แบบลัดป่าลัดดงไปเลยเว้ย นี่เดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อนอ่า ซูมหน่อยเอาหน่อยอ่ะ บ้านลูกค้าอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเราจะไปส่งตรงแถวๆช่วงนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะครับอ่าจะได้ไม่ต้องไกลมากแล้ว โอ้โหดูเสียงเลย โอ้โหเบรกโคตรยากเลยท่านผู้ชมแสดงว่าหนัก หนักแบบหนักเลยอ่ะหนักจัดๆเลยอ่ะ ลูกค้าน่าจะเป็นโรงงานหลวงนะครับ เฮ้ยมาตีเอามาตีป่าตรงนี้ได้ปะ แม่งกูอยากตีป่าใช่ป่ะนะเฮ้ยผมผมอยากตีป่าท่านผู้ชม กูซื้อที่เฮ้ยซื้อที่ได้ด้วย เดี๋ยวเอาสามสามหกมาตีป่าตรงนี้เลยท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวตีผมมาพามาตีป่า แล้วก็เดี๋ยวพาขุดสระด้วย มีคนอยากดู อยากดูฟาร์มยี่สองขุดสระเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ อยากดูฟาร์มยี่สองขุดสระเดี๋ยวผมจัดให้เลย เอาสามสามหกนี่แหละ ชักล่องขุดคงขุดคลองอะไรก็ว่าไปครับ โอ้โหเสียงโคตรดัง จะถึงแล้วครับผม อันนี้เป็นแยกทางหลักนะครับ ถึงแล้วครับลูกค้าครับรถมาส่งแล้วครับ โอ้รถมาส่งแล้วครับลูกค้า ลูกค้ามันดีใจใหญ่เลยเว้ย เอ๊ะ เย็ดเครถมาส่งลูกค้าแล้วเว้ยรถมาส่งลูกค้าแล้วเอารถลงก่อนเอาหางลงก่อน หางลงก่อนต่ำ ปลดล็อกนะครับผมนี่เดี๋ยวส่งลูกค้าเลยนะครับผม ไปดิไปดิเวลาจะหมดแล้วเอ้ย เร็วๆอุ้ยโอ้โห โทษทีลูกค้าเด้อเออมันเออมันเปื้อนนิดหน่อย เปื้อนนิดหน่อยนะครับลูกค้าครับ โอเค อุ้ยเดินผิด เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ คือเดินเดินลงแบบไม่ต้องเอาหางค้ำเอ้ยเอาบุ้งกี่ค้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นเขา ชำรุดครับ เดี๋ยวพื้นเขาจะชำรุดนะครับผมนี่โคตรสวยอะมุมมองเนี่ย นี่เดี๋ยวพื้นเขาจะชำรุดได้นะครับผม โอเคเดินลงเลยครับผม เดินลงเลยเดินลงเลย โอ้โห มันก็ต้องหมุนอยู่ดีอะ ก็ต้องหมุนอยู่ดีอะ โอเคครับผม เป็นสิริมงคลครับนี่รับรถแล้วครับรับรถแล้วลูกค้ารับรถแล้ว ลูกค้าเรารับรถเราอ่ะท่านผู้ชม คันนี้ขุดทุกที่ได้นะเดี๋ยวพาไปขุดสระท่านผู้ชม มีใครอยากดูบ้างเนี่ยไม่มีคนอยากดูก็ไม่ทำนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม โอเคเราไม่ต้อง เขาเรียกเราเราไม่ต้องค้ำนะครับเดี๋ยวมันจะ ขูดนะครับเพราะว่าเป็นหางโรเบิร์ตอยู่แล้ว ลงง่ายๆดิสไลด์ลงเลยเห็นไหม <laughs> สไลด์ลงเลย โอเคครับลูกค้าผมมาส่งแล้วครับจอดหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าบอก นี่ดูชุดว่ะ โอ้โหใจถึงครับมาถ่ายได้ครับถ่ายรูปได้ครับ สามสิบหกตันสองคันเอ้ยสามสิบหกตันหนึ่งแล้วก็ สามสองศูนย์อีกหนึ่งแล้วกันนะทุกคนครับโอ้โห เวลกูดเลยว่ะลูกค้า ลูกค้าสุดยอดเอ้ยทำไมมึงเก่าอะไรเก่าเร็วอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยพี่ พี่อยากเพิ่งเก่าเดี๋ยวพี่เออผมมาส่งให้ลูกค้าเนี่ย โอ้ยผมเดี๋ยว part นี้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับยี่สิบแล้ว